เราตั้งใจทำเพลงชุดม้าก้านกล้วย ด้วยความประณีต จากเนื้อหาสาระที่เกิดขึ้นจริง เป็นเรื่องราว ความไม่ปลอดภัย ของเด็กไทย ฝากเน้นเรื่องวัฒนธรรม ควรอนุรักษ์และสืบสาน ฝากครูบาอาจารย์ผู้ปกครองเด็กและเยาวชนฟังและดูเพลงชุดม้าก้านกล้วยครับ
อุบัติเหตุเนี่ยเป็นสาเหตุนำ การตายของเด็กไทยในปัจจุบัน ในปีหนึ่งหนึ่งเด็กไทยจะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุปีละกว่า สามพัน ราย สาเหตุที่สำคัญคือการจมน้ำ อุบัติภัยจราจร การพลัดตกหกล้ม ไฟฟ้า ความร้อน และอื่นๆ อีกมากมาย การป้องกันทำได้โดยการเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมให้ปลอดภัย สื่อเพลงชุดนี้เนี่ยเป็นสื่อการเรียนรู้ที่ดีที่จะทำให้เด็กเนี่ยซึมซับจิตสำนึกความปลอดภัย เปลี่ยนเป็นประโยชน์ต่อตัวเขาเองในปัจจุบันและในอนาคต
สวัสดีเด็กๆ นึกว่าจะไม่เปิดฟังกันซะแล้ว นะวันนี้ก็เช่นเคยมีงานดีๆมาฝาก เพลงชุดม้าก้านกล้วยนี่ กลั่นกรองออกมาจากหัวใจ กลั่นกรองมาจากเรื่องจริง นะครับ ผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆทั้งหลายนะครับ ดูกันแล้วก็ลองขบคิดตามไป อาจจะได้อะไรดีๆ เข้ามาเสริมสติปัญญาแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ช่วงนี้เรารับฟังบทเพลงกันครับ
เออ เออ ได้เกิดเป็นคนไทยภูมิใจนะ วัฒนธรรมคือหลักให้สร้างสรรค์โอ้เด็กเอ๋ยเด็กไทยใฝ่รู้กัน เป็นพื้นฐานคุณธรรม ประจำใจ
น้อยจะทิ้งน้อยจะทิ้งน้อยจะทิ้งน้อย น้อยจะทิ้งน้อยจะทิ้งน้อยจะทิ้งน้อย
วัฒนธรรมไทย ยิ่งใหญ่นัก ได้ประจักษ์ให้โลกชิมคือยิ้มสยาม ยิ้มจนไ
รับ สมญานาม พร้อมถ้อยคำชาติชาติสวัสดี พร้อมถ้อยคำชาติชาติสวัสดี เด็กเอ้ยเด็กไทย เด็กไทยและต้องเล่นอย่างไทยขี่ม้าก้านกล้วยเอาไหมเป็นของคนไทยมานาน ไม่ต้องเสียสตางค์ ไม่ต้องนั่งช้ำใจ ข้างบ้านเรามีถมไปจะเล่นเมื่อไรก็ไปตัดเอามาเอามีดกรีดฉับกรีดฉับ แล้วพับให้เป็นหัวมาฮีฮีขี่วิ่งไปมาสนุกหนักนะได้ออกกำลังกาย ไม่ต้องเสียเงินตราเงินทองอยู่ประเทศไทย พ่อแม่ลดค่าใช้จ่ายเป็นเด็กรุ่นใหม่ต้องประหยัดเงินตรา เล่นแล้วชีวิตปลอดภัยจากสารต่างๆนานาของไทยและนั้นมีคุณค่าภูมิปัญญาของไทย มาสิพวกเรามาหนูจะมัวช้าทำไม ต้นกล้วยข้างบ้านมีไหมถ้ามีจำไว้รีบตัดเอามา ไม่ต้องซื้อของเล่น ไม่เป็นทาสการค้าเด็กไทยคิดไกลก้าวหน้าเล่นแบบไทยดีกว่ามีแต่ความปลอดภัย
น้อยจะทิ้งน้อยจะทิ้งน้อยจะทิ้งน้อย น้อยจะทิ้งน้อยจะทิ้งน้อยจะทิ้งน้อย
วัฒนธรรมไทย ยิ่งใหญ่นัก ได้ ประจักษ์ให้โลกชิมคือยิ้มสยาม ยิ้มจนได้รับ สมญานาม พร้อมถ้อ
คำชัดชัดสวัสดี พร้อมถ้อยคำชัดชัดสวัสดี
น้อยจะทิ้งน้อยจะทิ้งน้อยจะทิ้งน้อย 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 น้อยจะทิ้งน้อยจะทิ้งน้อยจะทิ้งน้อย